ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูค่ะนางกินค่ะ กิน เอ้า แปลกประหลาดมาก กินขนมเฉยเลย หอยทากค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับประเทศกาน่าหรือเปล่านะคะ อันนี้คือหอยทากบ้านเราค่ะ ล่าสุดเอาขนมให้กินกินค่ะ เอาขนมโตเกียวให้กินกินค่ะ นอน นอน อยากจะเห็นฟันนางจังเลย เขาบอกว่าเมือกตรงนี้มีประโยชน์ต่อผิวหนังนะคะ ดิฉันจะเอาลองทา ดิฉันจะเอาลองทามือดู เมือกของเขาตัวนี้มีประโยชน์ทำให้ผิวหนังชุ่มชื้น น่ากินเฉยค่ะ เห็นไหมคะ กินค่ะ ดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ อันนั้นก็กินค่ะ <laughs> อันนั้นคือเจ้านายเขา ไม่รู้ว่าเก็บมาจากไหน บอกว่าขับมอไซค์ผ่านมาเจอ กำลังเดินข้ามทาง ล่าสุดกินค่ะ คุณผู้ชม ดูสิคะ เกิดมาดิฉันเพิ่งเคยเห็นนะคะ หอยทากกินขนมค่ะ ดู แง้ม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  กินเฉยเลย นางมีฟันเคี้ยวหรือเปล่าอ่ะ กินเฉยเลย <laughs> กินเฉยเลยค่ะคุณผู้ชม เราจะเห็นหอยทากชนิดนี้อยู่ตามบ้านเรือนเรานะคะ มุมหลังบ้าน มุมต้นกล้วยนะคะ นางจะชอบอยู่ที่แบบว่าชื้นๆ แล้วก็มีซากพืชซากสัตว์ มีใบไม้ทับถมกันเยอะๆนะคะ ไข่ของนางจะเป็นสีเหลืองๆ สีเหลืองๆเหมือนกันเลย ไม่ผิดกับไข่แมลงคับ ไข่แมลงทับ ลูกเท่ากันสีเหมือนกันเหมือนกับไข่แมลงทับเลยนะคะ แต่กินไม่ได้นะคะ บางคนเข้าใจว่าไข่แมลงทับอย่าไปเอาเข้าปากนะคะ เป็นไข่หอยทากค่ะ ไม่ทราบว่ามันกินได้หรือเปล่านะคะ หอยทากชนิดนี้ แต่เห็นประเทศกาน่านะคะ อยู่ที่ประเทศกาน่าน่ะจะตัวใหญ่มากตัวเท่ากำปั้นเลยนะคะ ประเทศกาน่าตัวเท่ากำปั้นเลย แบบเดียวกันสีเดียวกันลายเดียวกันนะคะ เขากินกันนะคะ ประเทศกาน่า แต่ประเทศไทยน่ะ ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะคะ ดูสิคะ นางกิน ล่าสุดกินค่ะ ดิฉันเห็นฟาร์มเลี้ยงนะคะ ฟาร์มเลี้ยงเลี้ยงเป็นฟาร์มปิด แล้วก็ เอา เขาเรียกว่าอะไร เอาเมือกของเขา เมือกหอยทากมาทำครีม มาทำเซรั่มนะคะ เซรั่มหลายตัว ครีมหลายตัว บางตัวที่มีรูปหอยทากนะ มาจากไอ้ตัวนี้ค่ะ ดูนางจะใช้เวลากินนานอยู่นะ กินไปเยอะแล้วนะ ขนมชิ้นใหญ่มากเลย เหลือนิดเดียวเอง นึกว่าจะไม่กิน ที่ไหนได้กินค่ะ แปลกประหลาดไหมคะ เนี่ย ดูหน้าสิ พูดกับเขาหน่อยสิ นอน นอนพูดกับเขาหน่อยสิ นอนทำไมกินอย่างเดียวไม่พูดเลย นอน อยากจะจับเขามากเลย แต่กลัวเขาแบบว่าหดเข้าไปในกระดอง กลัวคุณผู้ชมไม่เห็นแบบจะๆ นี่ ดูกินเหลือนิดเดียวเอง ปกติก็กินผักนะคะ แตงกวาสลัดผักกาด คะน้าอะไรพวกนี้ ตามสวนผักตามหนานผักของเราจะเห็นนี่แหละค่ะ พวกนี้คือวัชพืชตัวป่วนเลย มาเอาผักของเราไปกิน ถ้าผักแปลงไหนไม่ฉีดยามันจะกินจนหมดเหลือแต่ตอเลยนะคะ แต่วันนี้แปลกประหลาดมากกินโตเกียวค่ะ ขนมโตเกียว เพิ่งเคยเห็นหอยทากกินโตเกียว ผิวพรรณของนางจะมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ขนาดนี้อยู่ในห้องแอร์นะคะ คุณผู้ชมดู ดิฉันคิดว่าเมือกของนางเนี่ยจะทำให้แบบว่าผิวพรรณชุ่มชื้นอยู่เห็นไหมคะ นางจะ หล่อสารหล่อลื่นออกมาตลอดเวลา ที่เป็นเมือกดูนี่ เห็นไหมตรงนี้จับก้อนแล้วเนี่ย ตรงนี้จับเป็นก้อนแล้ว มันโดนแอร์แล้วจับเป็นก้อนเห็นไหมนี่ดิฉันจะลองเอาทามือดูนะคะ นี่ จะลองเอาทาที่มือดูว่า มือของดิฉันจะ ชุ่มชื้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองทามือดูนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ได้เมือกมาแล้ว โอเค เรามาทดสอบกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ มือของดิฉัน ดิฉันจะลองทาดู ทาด้วยเมือกหอยทากดู มันจะเป็นเช่นไร เนี่ย เป็นเมือกของเขานะคะ สะอาดไม่สะอาดไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าทาดูก่อนค่ะ เพราะดิฉันเห็นฟาร์มเลี้ยงนะคะ ฟาร์มปิด เลี้ยงแบบฟาร์มปิด เขาก็เลี้ยงไอ้ตัวนี้แหละ แล้วก็เอาเมือกนะคะ มาทา มาไม่ใช่ทาสี เอาไปสกัด ผสมกับเซรั่มผลิตภัณฑ์ต่างๆ ครีมบำรุงผิว ลองดูนะคะ วันนี้ดิฉันไม่ทาครีมพอดีเลย วันนี้ดิฉันไม่ได้ทาครีม ลองดู ว่าผลออกมาจะเป็นเช่นไร เห็นไหมคะ นี่ จะหมดแล้วคุณผู้ชม จะกินหมดแล้ว ขนมก้อนใหญ่ๆจะหมดแล้วค่ะ เหลือนิดเดียว ไหนเราลองเอาเมือกเข้ามาดูสิ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ให้เขากินขนมก่อน แง้ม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  แปลกประหลาดไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่าผิวพรรณจะเป็นยังไง เอาเมือกมาทาดู นี่เมือกเขาทั้งนั้นนะนี่ เป็นเมือกหอยทากทั้งนั้นค่ะ หมดแล้วล่าสุดขนมหมดค่ะ โอ้ย ล่าสุดกินขนมหมดค่ะ คุณผู้ชม เนี่ย ไอ้เจ้าหอยทาก นี่คือมือที่ทาแล้ว ความรู้สึกก็เย็นๆ เหมือนเอาเจลลี่ เหมือนเอาเยลลี่มาทา เหมือนกันกับ เอา หางจระเข้ เอาว่านหางจระเข้มาทา ความรู้สึกเหมือนกันนะคะ เหมือนกับเอา เยลลี่ จากว่านหางจระเข้มาทา ความรู้สึกเดียวกันค่ะ ดิฉันว่านะคะถ้าจะทดสอบด้วยวิธีนี้ หรือจะเอาทาใบหน้าดิฉันว่าเอาหางจระเข้น่าจะปลอดภัยกว่า เพราะไอ้ตัวนี้ ถ้าเราจะไปจับอยู่ข้างบ้านไม่รู้ว่าเขาไปไต่อะไรมา อาจจะ สกปรกหรือเปล่านะคะ แต่ว่านหางจระเข้เนี่ยอาจจะสะอาดกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ นะคะ เอาหางจระเข้ พอกหน้าน่าจะดีกว่าวันนี้สดๆนะคะ นี่ กินหมดแล้วค่ะล่าสุด กินขนมหมดแล้วค่ะ เหลือนิดเดียวนี่ เห็นไหมคะนี่เหลือนิดเดียว เหลือขนมอยู่นิดเดียว อยากจะเห็นอยู่นะว่าเขากัดยังไง แต่ไม่เห็นหรอก ถ้าจะดึงเขาขึ้นก็กลัวรบกวนนางค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ ถ้าจะดึงนางออกก็กลัวรบกวนนาง 10 นาทีผ่านไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดู เหลือนิดเดียวค่ะ ขนมของเราเหลือนิดเดียวค่ะ โอ้ย กล้องสั่นหน่อยนะคะ สงสัยและงงมากค่ะ ดิฉันก็เพิ่งเคยเห็น กินจุเหมือนกันนะเราเนี่ย คิดว่านางจะกินตั้งแต่แตงกวา สลัด พืชผักธรรมดาแต่ที่ไหนได้ขนมนางก็กินค่ะ นางก็อาจจะกินนะคะ เพราะว่าเห็นแบบว่ามุมล้างถ้วยล้างชาม นางจะมาไต่กินเศษอาหารเยอะแยะมากมายเลย อยู่หลังบ้านค่ะ นี่วันนี้ก็เลยโดนจับมาทำการทดสอบ เห็นไหมคะ เมือกของนางจะไหลเวียนอยู่ในตัวตลอด ทำให้ผิวนางไม่แห้ง เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องแอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่ผลิตครีมหรือเซรั่ม เขาก็จะเอาเมือกของหอยทากไปผสมกับครีมหรือเซรั่ม เพื่อทำให้ใบหน้าชุ่มชื้นนะคะ น่าสนใจ แต่ไม่มีการยืนยันนะคะว่าสามารถเอาจากตัวของนางโดยตรง มาทาหน้าได้เลยหรือเปล่านะคะ แต่ดิฉันเคยเห็นฟาร์มเลี้ยงหอยทากประเภทนี้นะคะ เลี้ยงในฟาร์มปิด ให้อาหารเลี้ยงแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เอาเมือกของนางค่ะ เวลาเอามือถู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 ลำตัวนาง เมือกของนางก็จะติดมือออก แล้วก็ถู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 ลงไปในน้ำ แล้วเขาก็จะไปสกัดเอาเมือกหอยทากไปผสมกับครีมค่ะ เห็นไหมคะ ขนมเหลือนิดเดียวเองค่ะ กินจุมาก ไอ้เต้าหอยทาก นอน นอนขึ้นมาดูหน่อยสิ เงยหน้าขึ้นมาดูหน่อยสินอน น้องจ๋า เงยหน้าขึ้นมาดูหน่อยสิ พูดกับเขาหน่อยสิ เงยหน้าขึ้นมาดูกล้องหน่อยสิ ทำไมน้องถึงกินอย่างเดียวไม่สนใจเขาเลย เฮ้ย น้อง สนใจเขาบ้าง สนใจกล้องเขาบ้าง ไม่ไหว ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เขาไม่สนใจเรา เสียใจ น้องไม่สนใจ เสียใจ มีแต่กินอย่างเดียว ไม่สนใจเลย ไปแล้ว